สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านผมโค้ชอั้นนะครับผมจากเพจ Eat Sleep and Trade วันนี้เรามาเจอกันวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 เวลา 15:06 น.ตามเวลาประเทศไทย <coughs> เรามาอัปเดตกราฟ ADA กันว่าตอนนี้ ADA เขาทำอะไรอยู่เดี๋ยวผมจะเท้าความก่อนว่าโครงสร้างของ ADA เนี่ยคือโครงสร้างของ week เนี่ยเขาเป็นแบบไหน ก็คือ เราแบ่งได้3ท่อนคือทำ A ทำ B แล้วก็ทำ C เพื่อนๆให้ดูจากเส้นปะสีขาวก่อนนะว่าเส้นปะสีขาวเนี่ย มันเป็นเส้นปะของ week แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูซับย่อยกัน เนาะ อันนี้เส้นปะสีขาวนี่เป็นเส้นของ C เนาะแล้วเดี๋ยวเราลบตัวอื่นออก แล้วก็ย่อมาดู time frame day เห็นไหมว่า time frame day เนี่ย ดูซิเขาทำอะไรอยู่ อันนี้เป็นขาของ C และเส้นป่าสีเหลืองเนี่ยเป็นซับย่อยของ C ซึ่งเป็นโครงสร้างใหญ่ของ <coughs> time frame week นะครับ เราย่อลงมาดู เห็นไหมว่า time frame day เนี่ยพอเราไปดูซับย่อยของ C ขาใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งท่อนได้1ทำ1ทำ2ทำ 1x ทำ2ทำ3ทำ4และกำลังทำท่อนที่5แล้วเราก็จะมาโฟกัสท่อนที่5ท่อนที่5กันก็คือท่อนนี้ นี่จุดนี้ นะครับผมจุดเริ่มต้นของ5ก็คือตรงนี้ ที่ราคา1ที่ราคา 0.5952 นะครับผม แล้วเราจะย่อยลงไปอีก ไปดู time frame 4 ชั่วโมงกัน time frame 4 ชั่วโมงของ ADA อันนี้เริ่มต้นของ 4 ก็คือราคานี้ อันนี้กำลังทำ ขาที่5 <coughs> ทำขาที่5เราก็ดูซับย่อยได้ มี1ท่อน2ท่อน แล้วกำลังทำท่อนที่3เนาะ เราก็อนุมานไปก่อนว่าเป็น1หรือ A เป็น 2 หรือ B กำลังทำท่อนที่ 3 หรือทำ C อันเนี้ยเดี๋ยวเรามาตามกันดูอยู่ พอเราเห็นโครงสร้างใหญ่ไล่ step กันมาแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ จุดณปัจจุบันที่เขาทำอะไรกันอยู่ ที่ผมได้ตีกรอบ Channel ให้เพื่อนๆได้เห็นชัดขึ้น โครงสร้างของเขาเห็นไหม และเป็นเส้นปะสีเขียวนี่โครงสร้างซับย่อยของ <coughs> wave ที่ของขาที่ 3 หรือขา C นะครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นได้แค่ 1 ท่อน 2 ท่อน 3 ท่อน 4 ท่อน 5 ท่อน เดี๋ยวเขาต้องขึ้นไปท่อนที่ 6 แล้วก็ลงมาท่อนที่ 7 นะครับ เป้าหมายก็คือ เราก็เล่น buy เดี๋ยวรอย่อก่อน buy TP ตรงนี้ แล้วก็ sell TP บวก sell ถ้าหลุด trend line ไปก็ SL นะครับผม <coughs> รอย่อรอ เรา buy เข้าไปแล้วก็เราก็ sell กลับลงมา แผนการเทรดของ ADA เราก็ได้คร่าวๆประมาณนี้ เราก็จะนับเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมนับให้ A B C X A ทำ B แล้วก็เดี๋ยวทำ C นะครับผม เพื่อนๆน่าจะพอมองเห็นแล้วก็พอมีไอเดียในการเข้าไปทำกำไรนะครับ ก่อนจากกันไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โค้ชอั้นและก็เพจ Eat Sleep and Trade ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่Facebook Live วันเสาร์เวลาทุ่มหนึ่งนะครับ เจอกันที่เพจ Eat Sleep ครับ ขอให้เพื่อนพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทั่วหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ